พี่นายกครับ ตัวนี้คือเครื่องจักรของกรมชลประทาน ทราบคร่าวๆว่าเป็น Made in สวีเดน หรือว่าเดนมาร์กอะไรประมาณนี้แหละครับ ในราคาสูงถึง 5 ล้านกว่าบาท แต่มองจากการทำงานโครงสร้าง เล็กกระทัดรัด แต่ว่าในราคาสูงมากมายเหลือเกิน ผมว่านวัตกรรมตัวนี้สำหรับพี่นายกแล้วชิวๆมากเลยครับ สิ่งที่ใหญ่กว่านี้ร้อยเท่าพันเท่า ที่ยังสามารถทำได้ ตรงนี้ไม่เกินความสามารถของผู้ชายคนเก่ง ในตำบลไทรใหญ่หรอกครับพี่ ขอบคุณครับพี่ สวัสดีครับ